Yahoo ยังไม่ตาย แล้วทุกวันนี้ทำมาหากินยังไง เพราะนี่คือตำนานบริษัทเทคโนโลยียุคบุกเบิก ที่หลายคนอาจเข้าใจว่าเหลือไว้แค่ชื่อให้เล่าขาน แต่ความจริงแล้วยังคงเป็นเว็บไซต์ติด top list ที่มีคนเข้าชมมากที่สุดในโลก และกำลังสร้างรายได้มหาศาลเลยทีเดียว อะไรทำให้ยักษ์ใหญ่ที่เคยพลาดท่าในอดีตกำลังกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ Yahoo อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ด้วยนะคะ ย้อนกลับไปในปี 1994 ตอนที่อินเทอร์เน็ตยังใหม่มาก การหาข้อมูลบนเน็ตเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะไม่มีใครรู้ว่าเว็บไซต์ดีๆ อยู่ตรงไหนบ้าง จาก pain point ตรงนี้จึงเป็นที่มาให้นักศึกษา 2 คน คือเจอรี่หยางและเดวิดไฟโล ทำสิ่งง่ายๆ ด้วยการรวบรวมลิงก์เว็บไซต์ดีๆ ที่พวกเขาชื่นชอบ และจัดเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบ ต่อมาจุดพลิกผันครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อ Netscape ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ยอดนิยมในยุคนั้น เอาลิงก์ของพวกเขาไปวางไว้บนหน้าแรก ทำให้คนเข้ามาใช้เป็นล้านๆคน Yahoo เริ่มทำเงินง่ายมาก เพราะมีคนเข้าเว็บไซต์เยอะ บริษัทต่างๆ ก็อยากจะลงโฆษณา ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ สมัยนั้นต้องบอกว่า Yahoo ฉลาดมาก พวกเขาดูว่าคนชอบใช้บริการอะไร แล้วก็สร้างบริการแบบนั้นขึ้นมาเอง จนภายในปี 2000 Yahoo มีบริการให้ใช้เยอะมากถึง 400 อย่างเลยทีเดียว จึงกลายเป็นเหมือนประตูสู่โลกอินเทอร์เน็ต ที่มีทุกอย่างที่คนต้องการอยู่ในที่เดียว แน่สถานะเดียวกับ Google ตอนนี้เลย ต้องบอกว่าตอนนั้นนะคะ Yahoo เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก จากธุรกิจเล็กๆ ในหอพักมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 6 ปีเท่านั้น มูลค่าบริษัทพุ่งสูงไปถึง 128,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว แต่ในช่วงที่กำลังรุ่งนี้เอง Yahoo ก็พลาดโอกาสครั้งใหญ่จากสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่ชื่อ Google มาเสนอขายตัวเองให้ Yahoo ในราคาเพียงแค่ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่ Yahoo ปฏิเสธไป ช่างถือเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของปัญหาเกิดขึ้นตอนที่ฟองสบู่ .com แตก ราคาหุ้นบริษัทอินเทอร์เน็ตดิ่งลงทั้งหมด Yahoo ก็โดนไปด้วย บริษัทที่เคยลงโฆษณากับ Yahoo ก็เริ่มถอนตัวหรือล้มละลายไป ยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือ Google สร้างระบบค้นหาที่ดีกว่า Yahoo มาก คนเลยเริ่มย้ายไปใช้ Google แทน ถึงขั้นที่ว่า Yahoo จึงต้องไปขอใช้ระบบค้นหาของ Google มาใส่ในเว็บไซต์ตัวเอง เพื่อหวังให้คนเข้า Yahoo อยู่ แผนนี้ดูเหมือนจะดูดีในตอนแรกนะคะ แต่ไปไปมามาเอ้ากลับกลายเป็นว่าเหมือน Yahoo ไปโฆษณาให้ Google ฟรีๆเฉย เพราะคนชอบระบบค้นหาของ Google มาก เพราะมันมีระบบที่ฉลาดกว่า โฆษณาอะไรก็ตรงกับที่คนค้นหา และทำให้บริษัทต่างๆ พากันย้ายไปลงโฆษณากับ Google และแล้ว Yahoo พยายามกลับไปซื้อ Google อีกครั้ง คราวนี้ Google ขอราคา 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Yahoo ตกลง แต่พอจะปิดดีล Google ขอขึ้นราคาเป็น 3,000 ล้าน แล้วก็ 5,000 ล้าน สรุปก็เลยไม่ได้ซื้อกัน ต่อมาในปี 2006 โอกาสดีๆมาถึงอีกครั้ง แต่ก็พลาดจนได้ เพราะตอนนั้น Yahoo เกือบได้ซื้อ Facebook ในราคา 1,000 ล้านดอลลาร์ แต่กลับไปต่อรองเหลือราคา 850 ล้าน มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเลยปฏิเสธข้อเสนอ ทั้งที่ตอนแรกเขาก็เกือบขาย Facebook ให้แล้วเหมือนกัน ฟังดูเหมือนว่าที่แย่คือ Yahoo พลาดโอกาสได้ทั้ง Google และ Facebook รวมไปถึงบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมายที่ยิ่งใหญ่อยู่ตอนนี้นะคะ แต่จริงๆเขาก็ไปจ่ายเงิน 5,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปซื้อ Broadcast.com ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการที่พลาดการซื้อบริษัทต่างๆเหล่านั้นหรอกค่ะ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ Yahoo ล้มเลยก็คือการสะดุดขาตัวเอง ต้องบอกว่าปัญหาใหญ่สุดของ Yahoo คือความวุ่นวายในบริษัท เมื่อพนักงานคนหนึ่งเขาเขียนบันทึกที่เรียกว่า Peanut Butter Manifesto หมายถึงว่า Yahoo เหมือนการทาเนยถั่วบางๆ พยายามทำทุกอย่างแต่ไม่เก่งอะไรจริงๆสักอย่าง ที่แม้แต่พนักงานเองยังไม่รู้ว่า Yahoo คืออะไรกันแน่ ในขณะที่ทุกคนรู้ว่า Google คือการค้นหา PayPal คือการจ่ายเงิน eBay คือประมูล สรุปแล้ว Yahoo คือใคร นอกจากนี้ยังมีปัญหาใหญ่อีกอย่างของ Yahoo คือการเปลี่ยนผู้บริหารบ่อยมาก ภายใน 6 ปี เปลี่ยนไปถึง 5 คน แต่ละคนมีแนวคิดที่ไม่เหมือนกัน เชื่อไหมคะว่าระยะเวลาแค่นั้น บริษัทเปลี่ยนวิสัยทัศน์และเป้าหมายไปถึง 24 ครั้งเลยทีเดียว ยิ่งแย่ไปกว่านั้น Yahoo มีระบบประเมินพนักงานที่แปลกมาก บังคับว่าในแต่ละทีมต้องมีคนที่ได้คะแนนดีและคะแนนแย่ตามสัดส่วนที่กำหนด แม้ว่าทุกคนจะทำงานดีหมดก็ตาม แต่ก็ต้องมีคนได้คะแนนแย่ แทนที่พนักงานจะร่วมมือกัน กลับกลายเป็นแข่งขันกันเองซะงั้น งงเฉย มีองค์กรไหนเป็นแบบนี้บ้างคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Yahoo กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเก่งเรื่องอะไร พอมีคู่แข่งทำ product ดีกว่าก็เหมือนหลงทาง รุกทำไปหมดทุกอย่าง อยากมีเหมือนเขาทุกอย่าง แต่จริงๆไม่เก่งอะไรสักอย่างเลย และแล้วในปี 2017 Yahoo ต้องขายกิจการให้ Verizon ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ของสหรัฐในราคาประมาณ 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วหลังจากนั้น Verizon ก็นำ Yahoo มาอยู่ภายใต้ร่มเดียวกับแบรนด์อื่นๆที่เขาซื้อไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เอาพวกเว็บ portal และสื่อออนไลน์ทั้งหลายมารวมกัน เพื่อให้กลายเป็นธุรกิจสื่อขนาดใหญ่ และสามารถทำเงินจากโฆษณาดิจิทัลได้ แม้ว่าช่วงนั้นจะมีแผนการน่าสนใจหลายอย่าง แต่ความท้าทายยังมีอยู่มาก ทั้งโครงสร้างองค์กรที่ซับซ้อนทำให้ตัดสินใจช้าและปรับตัวยาก อีกทั้งแบรนด์ Yahoo ยังคงอยู่ในเงาของคู่แข่งที่แข็งแรงกว่า ส่วนแบ่งตลาดโฆษณาดิจิทัลที่ลดลงจากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น จนในที่สุด Verizon ก็สู้ต่อไปไม่ไหว จนในปี 2021 ได้ขาย Yahoo และ AOL บริษัทสื่อในมือให้กับ Apollo Global Management ด้วยมูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับว่าณตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองปัจจุบันของ Yahoo คือ Apollo ซึ่งเป็นบริษัท Private Equity นั่นเอง ถามว่าแล้วบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ขนาดนี้จะเอา Yahoo ไปทำเพื่ออะไร คำตอบคือเรื่องราวหลังจากนี้ค่ะ เพราะเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ Yahoo กลับมาหาจุดยืนใหม่ในโลกดิจิทัลได้อีกครั้ง ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Yahoo เขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขาก็ยังอยู่กับเราตลอดนี่แหละค่ะ และนี่คือ 3 ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปกันว่า Yahoo ยังคงดำรงอยู่ทำเงินและเติบโตได้อย่างไร ประเด็นแรก ปรับโฉมธุรกิจหลักเลือกที่จะโฟกัสมากขึ้น หลังจากพลาดท่าให้กับ Google ในด้านการค้นหา Yahoo เข้าใจดีว่าพวกเขาต้องหาจุดยืนใหม่ แทนที่จะพยายามไล่ตาม Google หรือสู้กับ Gmail ในเรื่องอีเมลโดยตรง พวกเขาเลือกที่จะพัฒนาจุดแข็งในด้านที่แตกต่างออกไป แต่หลังจากที่ Apollo เข้ามาก็ทำให้ Yahoo เลือกที่จะโฟกัสมากขึ้น ซึ่งก็เป็นการปรับโครงสร้างจากสมัยที่ Yahoo อยู่ภายใต้ Verizon นั่นแหละค่ะ ภายใต้การนำของจิม แลนโซน CEO คนปัจจุบัน Yahoo ได้ปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ โดยมุ่งไปที่ 3 ธุรกิจหลักได้แก่ Yahoo Finance Yahoo Mail และ Yahoo Sports Yahoo Finance กำลังก้าวไปไกลกว่าการเป็นแค่เว็บไซต์ข้อมูลด้านการเงิน โดยแผนพัฒนาแพลตฟอร์มซื้อขายหุ้นสำหรับนักลงทุนรายย่อย ที่ภายในบริษัทเรียกกันว่า Bloomberg สำหรับนักลงทุนทั่วไป ซึ่งจะให้ผู้ใช้สามารถใช้ข้อมูลจาก Yahoo Finance ในการวิเคราะห์และซื้อขายหุ้นได้โดยตรง ส่วน Yahoo Mail ตรงนี้เขาจะมีการเปลี่ยนโฉมจากแค่กล่องจดหมายธรรมดาให้กลายเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้ง โดยใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมของผู้ใช้ที่มักใช้ Yahoo Mail เป็นอีเมลสำหรับรับข้อมูลการตลาดและโปรโมชั่นอยู่แล้วนั่นเอง และที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันคือ Yahoo Sport ที่กำลังรุกตลาดเกมพนันกีฬาและแฟนตาซีลีก ล่าสุดซื้อแว็กมาเสริมทัพ ซึ่งเป็นแอปพนันกีฬาแบบ peer to peer รายแรกที่ได้รับใบอนุญาตในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ ประเด็นที่ 2 ขยายอาณาจักรสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า Yahoo มีผู้ใช้เกือบ 900 ล้านคนต่อเดือนทั่วโลกเลยทีเดียว และจริงๆ Yahoo ไม่ได้เป็นแค่เว็บไซต์เดียวอีกต่อไป แต่เขาเป็นเจ้าของสื่อออนไลน์ชั้นนำมากมายที่เราอาจไม่รู้กัน ยกตัวอย่างเช่น TechCrunch เว็บไซต์ข่าวเทคโนโลยีระดับโลกที่นำเสนอข่าวสตาร์ทอัพ นวัตกรรมและการระดมทุน Engadget แพลตฟอร์มรีวิวเทคโนโลยีและ gadget ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกจากนี้ Yahoo ยังปฏิวัติระบบโฆษณาของตัวเองครั้งใหญ่ โดยจับมือกับ Taboola ผู้นำ Native Advertising เพื่อนำเสนอโฆษณาที่กลมกลืนกับเนื้อหา แถม Yahoo ยังเปิดโอกาสให้ครีเอเตอร์สร้างรายได้ผ่านแพลตฟอร์มของตน โดยแบ่งรายได้จากการโฆษณาให้กับผู้สร้างคอนเทนต์ พร้อมมอบเครื่องมือและข้อมูลเชิงลึกที่ช่วยให้ครีเอเตอร์เข้าใจผู้ชมได้ดีขึ้นอีกด้วย ประเด็นที่ 3 ความแข็งแกร่งทางการเงิน จริงๆ Yahoo เขามีเงินนะคะ ที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงคือ Yahoo ทำรายได้ปีหนึ่งราวๆ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมเติบโตขึ้นทุกปี ส่วนใหญ่มาจากธุรกิจโฆษณาดิจิทัล ที่มีระบบการขายที่หลากหลาย นอกจากนี้การปรับโครงสร้างธุรกิจยังทำได้อย่างชาญฉลาด อะไรไม่โฟกัสก็ขายทิ้งไป ก่อนหน้านี้ก็ขายแบรนด์ Yahoo Japan ให้ SoftBank มูลค่า 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการขาย EdgeCast มูลค่า 300 ล้านดอลลาร์ ทำให้มีเงินสดก้อนใหญ่พร้อมลงทุนในอนาคต ต้องบอกว่าภายใต้การบริหารของ Apollo ที่เน้นประสิทธิภาพและการทำกำไร Yahoo มีความคล่องตัวในการตัดสินใจมากขึ้น สามารถปรับโครงสร้างองค์กรและลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ทำให้มีเงินลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพมากขึ้นนั่นเอง น่าทึ่งนะคะที่แม้ว่าจะผ่านวิกฤตมามากมาย แต่ Yahoo ยังคงเป็นเว็บไซต์ที่ติด top list ที่คนเข้าชมมากที่สุดในโลก และล่าสุดกำลังเตรียมตัวกลับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อีกครั้ง ด้วยงบดุลที่แข็งแกร่งและแผนธุรกิจที่ชัดเจน แม้อาจจะไม่ใช่ผู้นำเหมือนในอดีต แต่ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมและวิสัยทัศน์ใหม่ Yahoo ก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในโลกดิจิทัลอีกครั้ง ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของโลกยุคใหม่ Digital Economy และ Future of Finance ได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ